เยอะมากครับทีมชายก็ประสบปัญหาในการซ้อมครับเพราะว่าคิวในการฝึกซ้อมเนี่ยกว่าจะได้นะครับมันต้องไปซ้อมกันตอนค่ำนะครับท่านผู้ชมครับและทุกคนเนี่ยต้องเรียนตามตรงครับว่าง่วงนอนมากได้คิวซ้อม ตอนเย็นช่วงค่ำไปแล้วนะครับ มันเหมาะกับการนอนมากกว่าครับและนี่คือพวกเธอนะครับหนุ่มหล่อ ที่บางคนเนี่ยก็สวยนะครับในการเนี่ยครับ อายุเนี่ยชุด U17 นะครับถ้าจำไม่ผิดไม่ใช่ชุด U19 นะครับส่วนวอลเลย์บอลสาวทีมชาติไทยเนี่ยชุด U19 ไปแข่งนะครับส่วนพวกนี้เนี่ยรู้สึกจะเป็นน้องๆชุด U17 นะครับถ้าจำหน้าไม่ผิดนะครับ ในชิงแชมป์เอเชียเนี่ยพวกนางเนี่ยเป็น U17 นะครับแต่ตอนนี้จะเป็น10จำไม่ได้ครับแต่เด็กกว่าทีมสาวไทยนะครับแล้วดูกลุ่มสตาฟครับ มากันแบบประหยัดงบประมาณครับหรือถ้าเรียกกันแบบภาษาวัยรุ่นก็คือ มินิมอล <laughs> ทีมงานน้อยแต่มีคุณภาพเนี่ยครับสนามนี่ไอคอนเป็นรูปควายนะครับท่านผู้ชมครับและนี่คือทีมชายของเราครับทีมชายเนี่ย อาจจะประกอบไปด้วยทีมชาติจีนทีมชาติอะไรพวกนั้นเนี่ยนะครับทีมชาติญี่ปุ่นไม่ส่งทีมชาติเกาหลีใต้ไม่ส่งนะครับทีมชาติใหญ่ๆเนี่ยไม่ส่งนะครับทีมชาติอินโดนีเซียทีมชายก็ไม่ส่งครับท่านผู้ชมครับ แล้วใครส่งบ้างวะเนี่ย นี่ครับท่านผู้ชมครับ ส่วนทีมหญิงของเราครับท่านผู้ชมครับก็ต้องประสบปัญหาในการซ้อมสนามจริงเช่นเดียวกันครับเพราะว่าสนามจริงเนี่ยกว่าจะได้ซ้อมนะครับก็ล่วงเลยไปวันที่2แล้วเหมือนกันนะครับ รวมถึงเนี่ยครับรถบัสก็มีปัญหาอยู่ดีครับกว่าจะมารับพวกเธอเนี่ยถึงขนาดขั้นเซ็งนะครับตอนแรกเนี่ยนึกว่าจะเป็นคลิปธรรมดาแต่ที่จริงเนี่ย พวกเธอเซ็งมากครับเพราะรถไม่ใช่รถบัสส่วนตัวนะครับแต่เป็นรถบัสที่วิ่งรอบส่ง หลายทีมนั่นเองเพราะฉะนั้น ต้องมีความอดทนบาเรนก็อาจจะฝึกให้เราเนี่ยมีความอดทนก็เป็นได้ครับก็เลยต้องแบบ รอนิดนึงครับในการที่จะขึ้นรถขึ้นราครับเพราะพวกเธอเนี่ยแหม พวกเธอทนได้อยู่แล้วเรามาจากประเทศที่ต้องมีความอดทนสูงครับ ไอ้นี่เนี่ยคือจากโรงแรมนะครับจะไปสนามซ้อมแล้วนี่โค้ชยะครับ โค้ชยะช่วงนี้เนี่ยหน้าตาไม่ตึงเหมือนสมัยก่อนแล้วครับสมัยคุมทีมชาติไทยชุดใหญ่เนี่ยแกเครียดมาก เพราะแกเนี่ยคาดหวังมากแล้วนี่นาปลื้มจิตนะครับมีการบราฟมันก็แบบโอ้โหมาช้ามากนะเนี่ยต่อไปเนี่ยโบกแกร็บแท็กซี่ก็ได้นี่ครับแก๊งสุพรีมากันครับ นี่ครับไปสนามซ้อมแล้วนะครับต้องยอมรับนะครับว่าบาเรนเนี่ยครับเขาเป็นประเทศที่ร่ำรวยมากนะครับโดยที่ แทบไม่ต้องทำมาหากินอะไรเลยเนี่ยก็รวยแล้วนะครับแล้วดูทีมงานนะครับ ทีมงานเนี่ยก็เป็น ตัวทีมชาติชายนะครับที่ หัวโล้นเนี่ย <laughs> ชื่ออะไร จำไม่ได้ครับ นี่ครับสนามซ้อมสนามแข่งเนี่ยก็ถือว่าสุดยอดครับเงินเขาเยอะจริงๆครับ แต่ปัญหาเนี่ยก็คือทีมที่เข้ามาแข่งเนี่ยมันก็เยอะด้วยนะครับ มันก็เลยต้องต่อคิวกันซ้อมแล้วรวมถึงรถราต่างๆเนี่ย ทางฝั่งบาเรนเนี่ยคนเขาน้อยมากครับแค่ 4-5 ล้านคนเท่านั้นนะครับแล้วคนส่วนมากเนี่ยก็เป็นคนที่มาจากต่างชาติทั้งนั้นครับในการใช้แรงงานนะครับ โหประเทศเขาแบบ พูดง่ายว่าเขาเรียกว่าอะไรคนปกครองกษัตริย์เขาเนี่ยโคตรรวยไอ้ฝั่งนี้เนี่ยครับจนมีวลีที่ทางฝั่งยุโรปเนี่ยเขาแซวเขาว่าคนทางฝั่งอาหรับเนี่ยครับไม่มีความขยันเลย เพราะว่าชิวจัดเกินครับรวยอยู่แล้วนะครับ นี่ครับโค้ชยะครับ เอ้ยเราเป็นเซตเตอร์แล้วต้องสอนเซตนี่เป็นไงเซตเลย เราเป็นเซตเตอร์เก่าเพราะฉะนั้นเนี่ยการเซตเนี่ยมันเป็นพื้นฐานที่เราเนี่ย ควรสืบสานและเป็น signature ของเรานี่ครับ นี่ครับ เซตกันแหลกนะครับท่านผู้ชมครับ โค้ชยะนะครับ แต่ก็ดูแล้วเนี่ยเราก็ไม่สามารถดูออกได้อยู่ดีครับว่าการเจอกับไต้หวันแล้วก็เกาหลีใต้เนี่ยเราจะชนะยังไงหรือว่าจะ เล่นยังไงนะครับเพราะว่าทางฝั่งของเกาหลีใต้เนี่ยไม่ได้เอาตัวโคโวมาเล่นเลยแม้แต่คนเดียวนะครับแต่ตามที่สายลับผมบอกมาเนี่ยครับ เป็นไม่รู้ว่าแชมป์มหาลัย หรือว่าเอาแชมป์ม.ปลายมาแข่งตามนโยบายของ Youth นะครับ Youth โอลิมปิกของเขานะครับเพราะว่าถ้าเอาตัวชุดใหญ่มากเกินไปเนี่ย อันที่จริงมันก็มีปัญหากับทางฝั่งของสหพันธ์อีกนะครับ เพราะว่าถ้าไม่เอา Youth จริงๆมาแข่งเนี่ยเขาก็ไม่ว่าเลยนะครับแต่มันจะมีปัญหาเรื่องของ สปิริตทีมนะครับก็คือเนี่ยไม่ได้กำหนดอายุชัดเจนนะครับ นี่ครับ สาวไทยเนี่ยก็ถือว่าถ้าทัวร์นาเมนต์นี้เนี่ย พูดตามตรงครับโอกาสคว้าแชมป์เนี่ยสูงมากญี่ปุ่นไม่มานะครับท่านผู้ชมครับ ทีมที่แข็งแกร่งที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นทีมชาติจีนนะครับ แล้วก็ทีมชาติอาหรับเนี่ยก็มากันหลายทีมอย่างเช่นอิหร่านก็มานะครับบาเรนก็มาคาซัก ทีมชาติในเอเชียตะวันตกเนี่ยก็มานะครับทางฝั่งพวกสถานนะครับ แต่ก็ไม่เยอะครับมันมีเพียงแค่4กลุ่มเท่านั้นครับกับกลุ่มละ3ทีมเนี่ยครับก็กลายเป็นเท่าไหร่4 3 12 12ทีมแล้วก็นี่ครับโค้ชยะ โอ้ยคุณเนี่ย ผมมีประสบการณ์ในการคุมทีมชาติไทยชุดใหญ่แล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องเชื่อฟังผมให้ดีคุณไม่ต้องกดดันอะไรเลยเพราะผมเนี่ยเคยกดดันมาแล้วเพราะฉะนั้นความกดดันมันไม่ดีเลย ออกไปวิ่งเล่นได้ นี่ครับ สนามซ้อมโคตรกาก ข้างนอกนะครับ ต้นไม้ปลูกยากมากครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความร่มรื่นอย่าหาทำในประเทศบาเรนนะครับและนี่ครับ คือวอลเลย์บอลสาวทีมชาติไทยที่สนามซ้อมของพวกเขาครับที่ออกจากอินดี้นิดนึงนะครับข้างในดูสวยงามครับข้างนอกเนี่ยประดับอะไรไม่ได้ครับต้นไม้ปลูกไม่ขึ้นนะครับปลูกได้แต่ต้นไม้เล็กๆอย่าหวังว่าจะมีความร่มรื่นแบบญี่ปุ่นที่เราไปซ้อมนะครับ ต้นเนี่ยต้นปาล์มนะครับ และนี่คือสภาพแถวแถวโรงแรมที่โค้ชยะเนี่ยเขาซ้อมนะครับท่านผู้ชมครับว่างๆโค้ชยะบอกเราเป็นเซตเตอร์ระดับประเทศเพราะฉะนั้นเราต้องสอนเซตเอาเซตเลยโชว์หนุ่มเลยนะนั่นหนุ่มบาเรนเดินผ่านแล้วเอาเลยเซตเลยเซตเลยดีมากนุสรา2เซตเลยนี่ใช้บันไดให้เป็นประโยชน์คิดได้ไง ถ้าเขาพูดว่าคิดได้ไงเนี่ยแปลว่าเรามีความเก่งนั่นผ่านด้วย โชว์เลยโชว์เลยเผื่อจะมีการดับตัวไปเล่นลีกบาเรนอีกเหมือนเนปาลไงที่ดับตัวไปแล้วไม่ได้เล่นเอ้ย นี่ครับท่านผู้ชมครับคือสิ่งที่โค้ชยะเนี่ยทำในตอนนี้นะครับแหมไปประเทศแปลกๆเนี่ยมันก็ได้ประสบการณ์อะไรเนี่ยดีๆอยู่แล้วครับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วครับท่านผู้ชมครับ1ไลค์กับคลิปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมนะครับ วันนี้เนี่ยทีมชายลงแข่งนะครับส่วนมะรืนเนี่ยทีมหญิงลงแข่งนะครับแล้วก็ ทีมหญิงเนี่ยแข่งขันวันจันทร์อังคารนะครับท่านผู้ชมครับ รู้สึกว่าเวลาเนี่ยจำไม่ได้เดี๋ยวก็เช็คดูแล้วกันวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วครับท่านผู้ชมครับ